มาแล้ว
ไอรับได้ลุกก่อนแล้วก็ออกนำไปแล้ว
สามคะแนน ครับเป็นโอกาสของสีแดงบ้างครับ มา
มาดูดอนเมืองบ้างเกมรุกของดอนเมือง
ไม่ทันครับถอยครับ
ทันครับแปดวินาที กลับมาที่ไอรับ บอลครับ เอาละครับ ไอรับได้สองอีกแล้ว
โอ้โห ลูกที่สองมาแล้ว
เกมนี้มาดีครับไอรับ อ่า สบายสบายแล้วครับหกคะแนนแล้ว
ไปครับ
ดอนเมืองยังไงเอ่ย อ้าวทันไหมครับหมดเวลาครับ ดอนเมืองไม่ทันครับกลับมาที่ไอรับได้รุกอีกรอบ เอาครับได้สองอีกแล้วตัวบล็อก ทำงานหรือเปล่าตัวบล็อก อ้าว
ลูกที่สาม
ตัวบล็อกก็เรียบร้อยครับ ลงไปอีกแล้วไอรับ หนีห่างออกไปเป็นเก้าคะแนน ดอนเมืองจะไล่ตีตื้นได้หรือเปล่า อ้าว
โอ
เอาพ้ลาดเอง
ยตกไม่ได้
แม่
ครับก็เป็นโอกาสของสีน้ำเงิน
มาอีกรอบครับไอรับ อ้าว มีโอกาสได้สอดอีกแล้วตัวรุกอ้าวมีบล็อก ไม่ลงครับ
เป็นโอกาสของสีแดงครับ ดอนเมือง
ออกมาทันไหมครับทันหรือเปล่าสิบวิ ต้องเล่นแล้วครับ
รู้สึกประสบปัญหาเรื่องของจอยสติ๊กหลุดนะครับ
ไม่ทันไม่ทันครับแปดวินาที กลับมาที่ไอรับอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วครับ ไม่มีบล็อกไม่มี ตัวมาสกัดโอ้โหไม่ลงครับ ดอนเมืองยังไงจะไล่ตีตื้นได้หรือเปล่าครับดอนเมือง อ้าว อ้าวมีโอกาสนะครับ ได้หรือเปล่าจะเบียดไปได้หรือเปล่าอ้าว อ้าว ยังไงครับเอา เอาหลุดไปเองครับ
ถอยครับ